วันนี้ก็ทดสอบ ทดสอบการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ใหม่นะครับที่อาจารย์เพิ่งได้มานะครับได้ ให้ทาง อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการสร้างอุปกรณ์นะครับ ให้ท่าน ได้มาช่วยในการออกแบบดีไซน์นะครับวันนี้ เป็น เขาเรียกว่า แผ่น ธรรมศิลป์แผ่นธรรมศิลป์ นี่นะครับแผ่นธรรมศิลป์ทักษะยุคนะครับ ซึ่ง ก็มีความแม่นยำสูงนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู นี่นะครับ <coughs> แล้วก็ อาจารย์ใช้ กับดวงการดูดวงเนี่ยเราสามารถจะใช้แผ่นธรรมศิลป์อันนี้ได้เลยนะครับเป็นแผ่นทักษะยุคนะครับโดยการเปิดเปิดไพ่นะครับเปิดไพ่แล้วเราก็สามารถตอบคำถามต่างๆได้เลยนะครับอันนี้นะ ซึ่งก็ง่ายมากนะครับในการใช้นะ นะฮะก็ถ้าท่านใดสนใจดู ดวงนะฮะในตอนนี้ก็ นะ ส่งไปก่อน ดูดวงฟรีนะครับเขียนชื่อเล่นนะครับคำถามประเด็นคำถามที่ชัดเจนนะครับถ้า ปรึกษาส่วนตัวนะครับก็ ก็เสียค่าครูนะครับ สามสิบนาทีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถจองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ไอ โฮโร ดอท คอม นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการนะครับซึ่งเรามีทีมนักพยากรณ์นะครับ อยู่ จำนวนมากเลยนะครับตอนนี้ เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก่อนจะไป ก็เล่าโครงการของอาจารย์นะครับก่อนจะตอบคำถาม นะก็คือนะครับในตอนนี้เนี่ยอาจารย์ได้เชิญชวนนะครับสมาชิกนะครับที่เป็นนักโหราศาสตร์นะครับมา ร่วมกันนะครับ ที่ทำงานที่โต๊ะทำนายนะครับตอนนี้มี นักพยากรณ์สี่สิบท่านแล้วนะครับในตรงนี้นะครับมีแต่คนเก่งๆนะครับ เราได้เชิญมานะครับ สุดยอดเลยนะครับ สี่สิบท่านนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ มีแม่หมอเจี๊ยบนะครับมีแม่หมอโอ้นะฮะ มีรีวิวแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วพอ นักพยากรณ์ดูเสร็จนะครับก็ลูกดวงก็สามารถประเมินนะครับ ให้ดาวนะครับนักพยากรณ์ท่านต่างๆนะครับวันนี้เราก็มีทั้งหมด ตอนนี้มีสี่สิบท่านแล้วนะครับตอนนี้จริงๆยังไม่ขึ้นอีก อีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะประมาณห้าสิบท่านเลยนะครับในตอนนี้นะ นี่นะครับ มีแม่หมอเดชดวงนะครับแม่หมอลีโออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของ เราได้นะครับเว็บไซต์ของเราเดี๋ยวอาจารย์คีย์ไว้ให้นะครับ อยู่เบอร์นี้นะครับ ก็ก็ดีใจนะครับที่มีสมาชิกทีมเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็บ่งถึงว่าเราก็เติบโตนะครับในสายงานของ นักพยากรณ์นะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถช่วยนะครับ ลูกดวงนะครับได้ ผ่านพ้นสิ่งต่างๆนะครับที่ท่านได้ประสบพบเจออันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่เรานะครับสามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับ อ่านะครับเว็บนี้นะครับ ท่านสามารถเข้าไปนะครับ เอช ที ที พี เอส นะครับ จี ไอ ไอ โฮโล ดอท คอม นะครับก็มีนักพยากรณ์นะครับ ไว้เตรียมนะครับให้ท่านนะครับ ตอบคำถามท่านต่างๆนะครับ คุณแอลนะครับถามว่าเดี๋ยว มาจากช่องทาง Facebook นะครับคุณวิลานีคุณแอลนะครับ จะมีโชคลาภการเงินไหมนะครับเอาช่วงวันที่หนึ่งแล้วกันฮะวันที่หนึ่งกุมภานะครับจะมีโชคทางการเงินไหมนะฮะ ขอครูไพ่เปิดดวงคุณแอลนะครับ คุณแอลได้ใบนี้โอ้ มาเร็วเคลมเร็วนะครับใบนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับหรือว่าเลือกเลขให้ถูกนะครับมีโอกาสได้อยู่นะครับแต่ว่า มันเป็นเงินค่อนข้างร้อนนะครับมีโอกาสนะครับใน โชคลาภในส่วนของโจโรนะครับ นะครับถ้าท่านใดสนใจดูดวงนะครับก็ เขียนชื่อเล่นนะครับ เขียนชื่อเล่นนะครับคำถามที่ชัดเจนหนึ่งประเด็นนะครับพยายามจะถามหลายๆประเด็นนะครับบางทีเปิดไพ่แล้วมัน ไม่ดีหลายประเด็นนะครับก็จะปวดหัวนะครับก็จะเอ้ยทำไมฉันดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะจะทำให้เราเองกังวลนะครับเครียดอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ดีอาจารย์ก็แนะนำว่าถาม ครั้งละประเด็นดีกว่านะครับปลอดภัยดีนะครับ จันอำมาตย์ ภูมิปาโล ภูมิปาโล เนคขมมะ เนคขมมะปิตามรณะ พิชามุละโอเค ถามมาได้เลยนะครับ คุณส้มถามว่านะครับช่วงนี้จะได้เงินจากพี่ชายหรือพี่สาวนะเร็วๆนี้ไหมครับคุณส้มหวานนะครับ ขอครูไพ่เปิด ไพ่ ชุดนี้นะครับอุ้ย ชื่อไพ่ เทวานุภริตนะครับนี่เป็นไพ่พระราหูนะครับมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็อาจารย์ก็ใช้ ตัวอ่านประกบนะครับก็เรียกว่าดวงประจำวันนะครับดวงประจำวัน ตรงนี้นะครับคือเป็นแผ่นธรรมศิลป์นะครับที่วิชารักษายุคใช้กันนะครับ คุณส้มนะครับคุณส้มจะได้เงินจากพี่สาวเร็วๆนี้ไหมนะครับ ในแบบนี้โอ้ค่อนข้างยากนะครับเขาเองก็ลำบากเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะไพ่ หน้าไพ่ก็คือเขา ติดนู่นติดนี่อยู่เยอะนะครับมีปัญหาเยอะนะครับเขาก็ใช้ส่วนตัวเขาก็แย่แล้วนะครับการที่จะส่งมาให้เราบางทีก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ คุณวันเพ็ญนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับ แบบนี้นะฮะอืมนะครับช่วงนี้ต้องระวังนะครับคุณวันเพ็ญนะครับระวังในเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะเจ็บป่วยนะครับ ถ้าเจ็บป่วยนี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเพชฌฆาตให้ระวังนะครับให้ระวังเรื่องของ ของกระเพาะนะครับกระเพาะลำไส้นะครับ พวกตับอะไรต่างๆเนี่ยนะให้ระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีปัญหานะครับต้องระมัดระวังหรือว่าเป็นเรื่องของ คดีความนะครับตัวบทกฎหมายให้ระมัดระวังให้รัดกุมให้มากนะครับ ครูบุ๋มนะครับโชคลาภ มีบ้างไหมเอาวันที่หนึ่งมีนานี้แล้วกันนะครับหนึ่งมีนาเป็นยังไงบ้างโอ้โหเพชฌฆาตนะครับ เอ่อก็อย่าพยายามไปเสี่ยงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะครับก็คือ เสี่ยงไปก็น่าจะน่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเป็นไพ่ตัวนี้นะครับเพชฌฆาตนะครับนี่คือ ไม่โอนะครับใบนี้ คุณจักรพงศ์นะครับถามว่าการเงินช่วงนี้นะครับไพ่อยากบอกอะไรนะ ได้แบบนี้ ต้องแบบ ลุยให้เต็มที่นะครับเห็นไหมไพ่อุตสาหะนะครับสำเร็จนะครับแต่ว่าขอให้ตั้งใจนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับการ การทำนู่นทำนี่ก็จะสำเร็จนะครับแต่ว่าต้อง ใช้แรงบันดาลใจกำลังใจเยอะหน่อยนะครับ ลูกเจี๊ยบสวัสดีครับคุณลียาสวัสดีครับ คุณก้อยนะครับ ดวงเปิดหรือยังคะ ลอง ขอ ปู่พระราหูนะครับได้บอกคุณก้อยนะครับว่า ดวงเปิดหรือยังครับโอ้โหค่อนข้างยังนะครับเห็นไหมฮะดวงยังไม่เปิดนะครับ ทาริ เนี่ยนะครับทาริโทนะครับ ทาริโทเป็นดาวเสาร์มาประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดถึงสิบเดือนนะครับ ต้องต้องหมั่นทำบุญนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้แก้ดาวเสาร์ก็แนะนำว่านะครับ ก็ควรจะไปบริจาคนะครับผ้าห่อศพนะครับ ผ้าห่อศพ น้ำมัน น้ำมันเผาศพนะฮะหรือว่าสร้างเมรุนะครับก็จะบรรเทาเรื่องที่ทุกข์ร้อนอยู่นะครับ บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ทับสอง ดีไหมครับนะครับขอปู่พระราหูนะครับเปิดดวง ของ คุณกนิษนันนะครับ บ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคุณบีมนะครับ อืมนะครับ ติดโจโรนะครับโจโรในตัวนี้นะครับก็หมายถึงว่าบางที มันอาจจะหนึ่งเนี่ย เข้าไปลึกนะครับเข้าไปลึกนะครับหรือว่า เปลี่ยวสักหน่อยหนึ่งนะครับในตรงนี้นะครับแต่ว่าถามว่า มีปัญหาอะไรมากมายไหมนะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ที่ ทำให้ปวดหัวเท่าไหร่นะครับบ้านนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับนะดีดีนะครับบ้านนี้นะฮะ แต่เข้าไปในซอยลึกหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ คุณลูกเจี๊ยบนะครับคุณลูกเจี๊ยบถามว่านะฮะ การงานปีนี้ของหนูดีไหมนะครับการงาน ของหนูปีนี้ดีไหม ได้แบบนี้ ได้คำว่าสหัชชะนะครับมาดูสหัชชะ การงานนะครับก็มีเพื่อนร่วมงานดีนะครับคอยเอาใจใส่นะครับคอยดูแลอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าบางทีช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็พยายามช่วยเหลืออยู่นะครับแต่ว่า ในปีนี้นะครับอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันนะครับก็เลยอาจจะแบบ เหมือนกับไม่สนิทใจกันมากเท่าที่ควรเหมือนที่ผ่านมานะครับ คุณนุชนะครับถามว่าเขาคิดถึงเราไหมนะครับ ขอปู่พระราหูเปิดดวงคุณนุชนะครับ ได้ไปนี้นะครับ เป็นพระอาทิตย์เลยนะครับในตอนนี้ก็ถือว่านะครับเขาก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ ยังแบบ ยังมีใจให้นะครับยังยังรู้สึกดีๆยังมีความรู้สึกดีๆให้อยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะครับเขาก็ยัง ยังคิดถึงอยู่นะครับ คุณยายหลานะครับอยากถามว่าเมื่อไหร่จะมีโชคคะลองดูนะครับเมื่อไหร่จะมีโชคนะฮะ ได้แบบนี้ อยากมีโชคไปอธิษฐานเลยนะครับอธิษฐานขอพรนะครับจะสำเร็จนะครับ นะเห็นไหมฮะ ต้องไปไหว้นะครับไปขอนะครับอธิษฐาน ตกนะฮะ เมื่อไหร่จะมีโชคนะฮะ อธิษฐาน เดี๋ยวนะอาจารย์ต้องหมุนแผ่นนี้ดูกันแป๊บหนึ่งนะครับดูว่า กี่กี่เดือนนะครับเราใช้เครื่องมือเราด้วยนะครับ มีเครื่องมือนะครับอาจารย์ปอปนภัสทำมาให้เลยนะครับ อธิษฐานตก อธิษฐานตกดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นี่ก็ประมาณ จะมีโชคอีกประมาณหก หกเดือนนะครับหกเดือนนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปขอพรนะครับขอพร ดาวศุกร์เลขหกเนี่ย ขอพรเทพฮินดูนะครับมีโอกาสสำเร็จนะครับเทพฮินดูนะครับ พระศิวะนะครับ พระศิวะพระนารายณ์ พระวิษณุนะครับพระอิศวรต่างๆนะครับลุยเลยนะครับหกเดือนนี้มีโอกาสนะครับ คุณอรัญญาไพ่จะบอกอะไรเรื่องความรักนะครับ ขอ ปู่พระราหูนะครับเปิดดวงความรักของคุณอรัญญา ใบนี้นะครับพระจันทร์เทวานะครับก็ถือว่า พระจันทร์เนี่ยก็เป็นเป็นองค์เทพที่ ให้พรอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับก็ ความรักก็ถือว่าลงตัวนะครับสามารถที่จะ อยู่กันได้แบบดีเลยนะครับในตรงนี้นะครับดีครับ ถ้าเจอใครก็เขาจะจริงจังจริงใจกับเรานะครับ คุณเรยาบอกว่าไปไหว้เทพจันทรามาแล้วนะครับ ขอปู่พระราหูนะครับ เปิดดวงคุณเลยา คุณลียา ไพ่ใบนี้โอ้นะฮะยินดีด้วยนะครับเห็นไหมฮะไพ่ไพ่ดีมากเลยนะครับนี่นะครับเป็นไพ่เดทเลยนะครับเดทก็หมายถึงว่าเด่นดังนะครับสำเร็จนะนี่นะครับเห็นไหมฮะใส่ชุดเต็มยศเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่านะครับ อ่านะครับสิ่งที่ตั้งหวังไว้นะครับก็จะสำเร็จ ดังที่หวังไว้นะครับดังที่หวังไว้นะครับแล้วก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นดาวศุกร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็มีทำให้มีความสุขแล้วก็ งานนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงนะครับ งานต่างๆที่ทำจะสำเร็จนะครับอย่างนี้ดีมากนะครับ คุณปูนะครับปูปารณีนะครับ ถามว่า เงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ปู่พระราหูบอกว่าการเงินดีเลยนะการเงินสะพัดเลยนะครับนี่นะครับไม่เราทำงานกลางเมืองก็เราต้องเอาเงินไปซื้อของครับ <laughs> ไปช้อปปิ้งเลยนะครับแสดงว่างานดีเงินดีนะครับเงินดีเลยนะครับโภคาเลยนะครับเงินเงินดีนะครับเงิน เงินใช้ได้เลยนะครับในตรงนี้ อ่า คุณธัญรัตน์ถามว่านะครับจะมีโชคแบบมาหนักๆอีกนานไหมนะครับขอปู่พระราหูเปิดดวงคุณ ธัญรัตน์นะครับ ได้แบบนี้โอ้นะฮะ เลขอะไรดูดิ เอ่อมรณะ ได้โชคจากคนป่วยนะครับได้โชคจากคนเจ็บคนป่วยนะดูดีเล็งดีๆหรือว่าเลขที่โรงพยาบาลนะครับหรือว่าซื้อก็ซื้อที่โรงพยาบาลนะมันมีโอกาสได้เพราะว่ามันเป็นคนเจ็บคนป่วยเห็นไหม เพราะฉะนั้น จัดเลยนะครับอีกประมาณสองเดือนนะเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์เลขสอง สองเดือนนะครับหรือว่า สองถึงสี่เดือนนะครับถึงสองถึงสี่เดือนนะฮะนี่นะฮะ จัดที่โรงพยาบาลเลยนะครับไม่ต้องไปจัดข้างนอกถ้ามีถ้ามีใครมาเข้าไปขายลอตเตอรี่ลุยเลยนะครับ ลูกเจี๊ยบห้าอาจารย์จริงค่ะยินดีครับให้พระราหูแม่นมากนะฮะ คุณเปาะนะครับจะถามว่าจะเสริมจมูกดีไหมคะ ขอปู่พระราหูเปิดดวงคุณเปาะนะฮะ ได้แบบนี้โอ้นะครับดีนะครับสมบัตินะฮะ เป็นสมบัตินะดีนะ ก็ถือว่าไปทำมาแล้วก็ ก็ดีนะเพราะว่าได้ ได้ เงินได้ทองเพิ่มขึ้นอีกนะก็ทำได้นะทำได้ เป็นสมบัติด้วยนะถือว่าดีนะดีดี นะ ทำแล้วก็ไม่ต้องแก้ด้วยทำทีเดียวจบนะฮะ คุณต่อยนะครับทำธุรกิจจะสำเร็จไหมนะครับคุณต่อย ได้แบบนี้ พระพฤหัสเทวานะครับถือว่าดีนะครับสำเร็จนะครับพระดาวพฤหัสก็ดีอยู่แล้วนะครับในตรงนี้นะครับ ดีเลยนะครับดีมากเลยนะครับ ในสิ่งที่ตั้งหวังไว้นะครับก็จะสำเร็จ ดังใจหวังนะครับ คุณพัฒนะครับ ภัทราวดีนะครับ อยากรู้ว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงหกเดือนนี้นะครับ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ได้แบบนี้ โอ้ นะครับ ก็ดีนะครับ เนี่ยนะครับ ถือว่าสุขภาพก็แข็งแรงนะครับ สามารถที่จะถ้าป่วยก็หายเร็วนะครับนะ แล้วก็ไม่ค่อยป่วยหนักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ตรงนี้นะ เป็นแบบได้ทหารหรือทหารก็แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไพ่ดีนะฮะ สวัสดีครับ คุณ ปริศนานะฮะ คุณดียายินดีครับ คุณอนงค์นะครับ พอจะมีคนเข้ามารักจริงๆไหมคะ คุณอนงค์ได้แบบนี้ โอ้ มีโอกาสนะครับ ได้คนดีๆที่ถูกใจเข้ามานะครับ คุณปิ่นถามว่าการเงินจะดี ไหมคะ คุณปิ่นได้แบบนี้ ก็วันนี้เป็นพระอังคารนะครับ พระอังคารเทวาก็ถือว่า ไปได้ดีนะครับ สบายๆนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจดี คุณปริศนาถามว่านะครับ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ธุรกิจนะครับ เปิดดวงธุรกิจ อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้องปรับปรุงโครงสร้าง ธุรกิจ ให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนกับลูกค้ายังไม่ค่อยถูกใจนะครับ เรา วัตถุดิบหรือว่าเวลาผลิตออกมาเนี่ยมัน ความเด่นความดังหรือว่าความที่ ลูกค้า เขาจะติดตามหรือว่าซื้อเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ได้ไพ่ใบนี้ คุณโรมนะครับ จองรบว่า จะผ่านไหมนะครับ ผ่านทิสโก้ ก็ผ่านนะครับเนี่ยนะครับ ได้เป็น เป็นเทวดาเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเขาขอหลักฐานเพิ่มหรือยุ่งยากๆนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายก็ดีนะครับ สุดท้ายก็ก็สำเร็จอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น นะ คุณจักรพงศ์คิดจะทำธุรกิจที่เกิดจะสำเร็จด้านนี้ไหมนะครับคุณจักรพงศ์ ได้แบบนี้ พระพุธเลยนะครับพระพุธก็ตรงๆเลยนะฮะสื่อกราฟิกเลยนะฮะดาวพุธ ก็มาด้านนี้โดยตรงนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับดีเลยนะครับถ้ายิ่งทำที่บ้านด้วยนะครับยิ่งยิ่งเงินไหลมาเทมาเลยนะครับ น่าจะทำธุรกิจ <coughs> เป็นโฮมออฟฟิศนะคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ คุณน้องนะครับ <coughs> ตามการเงินนะครับ คุณน้องได้แบบนี้ กำลังชูอยู่ช่วงตัดสินใจจะเอายังไงดีนะครับยังลังเลอยู่นะครับแต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรต่างๆให้ดีขึ้นนะครับเราก็จะดีขึ้นนะครับ ทุกอย่างจนนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะครับ <coughs> คุณภัทราวดียินดีครับ คุณวรัตน์ถามว่านะครับ เนื้อคู่การงานการเงินดีไหมปีนี้นะฮะ อ้าวลองดู ดีนะครับนี่แต่ว่าปัญหาก็คือ เราเองอ่ะจะเลือกใครหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรายุ่งวุ่นวายกับผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะผู้หญิงที่ใกล้ชิดนะครับอาจจะแม่ยายอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีเวลาให้เรื่องคิดเรื่องคู่น้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับในตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ คุณพิจารณายินดีครับ คุณจักรพงศ์ยินดีครับ คุณชฎาการถามว่าเงินเดือนเงินเดือนเดือนนี้เงินจะดีไหมคะในแบบนี้ พอได้ไพ่ที่เป็นเทวดานะครับพระพุทธเทวาเนี่ยถือว่าดีพระศุกร์นะครับพระศุกร์เทวาก็ งานนะครับมาจากเรื่องงานนะครับ มาจากเรื่องงานได้นะครับ สบายๆครับสำเร็จนะฮะ ชื่อน้อยปีนี้จะปลดหนี้ได้ไหมคะ ได้แบบนี้ เหนื่อยอยู่นะครับนะเพราะว่ามันเลื้อรังนะครับยุ่งยากเรื้อรังนะครับได้แบบนี้เนี่ยเป็นอายุหมายถึงว่าอาจจะ เฉียดฉิวนะครับถ้าถ้าผ่านก็เหมือนเหมือนกับปลดหนี้ได้ปลายปีนะครับถ้ายังปลดหนี้ไม่ได้ก็ต่อไปปีหน้านะครับ ต้องใช้เวลา แฟนยืมเงินไปคุณทองดี คุณทองดีนะครับจะได้เงินคืนไหมนะครับคุณทองดีได้แบบนี้อ๋อได้คืนนะครับ ได้คืนได้คืนนะครับได้แบบนี้แล้ว ได้ไพ่เรียกว่าไพ่ดี นะครับเป็นเดชนะฮะ เดชดาว ดาวศุกร์ด้วยนะครับก็ก็สำเร็จนะครับก็ได้คืนนะครับ คุณกาญจนาโอเคครับผม สวัสดีครับคุณกุ้งนาง คุณกุ้งถามว่า อยากทราบว่าสามีเขาเลิกกับหนูผู้หญิงคนนั้นได้จริงไหม อ่ะนะครับวันนี้ก็ เตรียมตัดหัวแล้วนะครับก็คือเตรียมตัดใจนะครับจะเลิกนะครับจะเลิกนะถ้าไม่เลิกก็ก็ยุ่งนะครับนะฮะ ได้ไพ่ใบนี้ คุณน้องนะครับถ้าเปลี่ยนมาทำธุรกิจนะครับจะดีไหมตอนนี้รับราชการนะครับดูสิครับถ้าไป ทำงานธุรกิจขอเปิดดวงคุณน้องนะครับ คือธุรกิจจะนิ่งๆนะครับต้องระมัดระวังดีๆนะครับถ้าถ้า ทำมาทำได้นะครับแต่ว่าเราถ้าเรามีรายได้หลายๆทางก็ยิ่งดีนะครับบังเอิญไพ่นี้เป็นคนไพ่คนปฏิบัติธรรมนะครับถ้าไปทำธุรกิจมัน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  คือความก้าวหน้ามันมันน้อยครับตรงนี้นะครับคือเราอาจจะแบบเหมือนกับบางครั้งนะครับในการทำธุรกิจมันจะต้องมีพวก การหวังผลกำไรอะไรต่างๆอันนี้เราจะชอบแถม <laughs> ชอบเอ่อเหมือนกับบริการแล้วไปมาในค่าใช้จ่ายมันจะไม่คุ้มทุนนะครับ อ่าคุณโอนะครับความก้าวหน้านะก็อยู่ที่ คุณโอเองแหละนะครับเรื่องสุขภาพด้วยนะครับอันนี้อายุเห็นไหมต้องฟิตร่างกายให้ดีนะครับถ้าถ้าจะเอาให้ได้จริงๆก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนสุขภาพสำคัญนะครับอันนี้นะอายุมาเลยนะฮะอายุเนี่ยเขาให้เราไปวิ่งให้เราไปฟิตร่างกายนะครับเพื่อสุขภาพดีกว่านะฮะพอสุขภาพดีๆแล้วเดี๋ยวอะไรต่างๆมันก็ตามมาแหละนะครับไม่ยากนะครับให้ ไพ่บอกว่าให้เน้นสุขภาพให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีตามนะฮะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินอะไรต่างๆนะครับ คุณคำหมายถามว่าเพื่อนยืมเงินไปจะได้คืนไหมคะ ได้แบบนี้ ได้คืนนะครับได้แบบนี้ได้คืนแต่เป็นเพื่อนสนิทกันซะด้วยสิถ้าเป็นไปได้ก็ทวงบ่อยๆนะครับเพราะว่า เขาได้เงินไปเขาสบายเลยนะครับการ ความเป็นอยู่ต่างๆบางทีก็ดีกว่าเราอีกนะครับเขาโพสต์นู่นนี่นั่นดีเลยนะ แฟนหนูแฟนที่คบหนูตอนนี้เขาจริงใจกับหนูไหมครับ โอ้นะครับก็จริงจังจริงใจแหละนะครับเอาจริงนะโอเคนะ อันนี้ก็เป็นการทดลองไลฟ์สดนะครับแต่ว่า ปกติแล้วว่าจะใช้แผ่นอันนี้ทำนายแต่ว่าเอาเป็นเป็นตัวประกอบนะครับส่วนไพ่ก็จะเป็นตัวหลักนะครับ โอเคครับ โอ้ ครับคิดถึงเช่นเดียวกันครับ คุณนวรัตน์นะครับ เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นนะครับ ถามพ่อปู่นะครับ พระราหูนะครับ ขึ้นอมาตย์นะครับ จริงก็ถ้าได้ที่ปรึกษาดี ถ้าได้คนดีๆมาช่วยเหลือนะครับ ก็ก็จะสำเร็จนะครับ ในตรงนี้นะ ลองหา ก็ประมาณสองปีนะครับ เลขสอง สองปีนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็อาจารย์ ทดลองการใช้ไพ่แล้วก็ใช้แผ่นนี้นะครับ จริงๆว่าจะหมุนแผ่นนะครับ แต่ว่าเอาเป็นตัวประกอบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ